ถ้าจะตั้งเรือสำเภาภายในบ้านต้องหันหัวเรืออย่างไร เรือสำเภานะคะ จะเกี่ยวกับการทำธุรกิจคนจีนก็จะถือว่าเรือสำเภาเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นเรือที่หอบเงินหอบทองนะคะ เป็นเหมาะสำหรับคนที่บ้านใครที่ทำธุรกิจส่วนใหญ่เขาจะวางเรือสำเภากันนะคะ คนจีนเขาจะมีความเชื่อแบบนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเกิดทำช่วง ปีแรกๆ newborn ก็หันหน้าเรือสำเภาออกนะ แต่ว่าพอทำได้สักระยะหนึ่ง 2-3 ปีขึ้นไป ธุรกิจเราเริ่มเติบโต เริ่มมีความมั่นคงทางธุรกิจก็หันหน้าเข้าเพื่อให้เราหอบเงินเข้าบ้านนะคะ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะ ถ้าจะวาดรูปปลาคาร์ฟทางเข้าบ้านไม่ได้ผิดค่ะ ไม่ผิด รูปภาพไม่ผิดอยู่แล้วทำได้ หัวปลาต้องหันเข้าหรือหันออกประตูบ้านคะ อันนี้เหมือน คล้ายๆกับเรือสำเภาอ่ะ คือเรือสำเภาถ้าสมมุติว่าเราเป็น newborn เราเริ่มทำธุรกิจ เราควรจะหันเรือสำเภาออกหน้าบ้าน เหมือนปลาคาร์ฟหันออกหน้าบ้าน เพราะเราจะต้องออกไปทำงาน ออกไปทำกิจการ ออกไปแข่งขันกับคู่ต่อสู้ ออกไปเพื่อจะหาเงินเข้าบ้านนะคะ เราจะหันออกไปประมาณปีถึง3ปี หลังจากนั้นพอธุรกิจเราเริ่มเติบโต พอธุรกิจเราเริ่มดี เราหันเรือสำเภาหันเข้าบ้าน เพื่อที่จะนำเงินที่เราหามาได้เอากลับเข้ามาในบ้านของเรา เพราะฉะนั้นเรือสำเภาหรือปลาก็จะมีระยะเวลาของเขาว่าหันเข้าหรือหันออกนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ แต่ถามว่ามีผลกับศาสตร์ของฮวงจุ้ยไหม มาดามบอกได้เลยว่าไม่ได้มีผลอะไรมาก แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเราสบายใจติดแล้วเรามีความสุขก็ทำไปเลยไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ในกระถางธูปควรใส่ขี้ธูปหรือทรายขาวดีคะ เวลาเราเชิญเจ้าที่ขึ้นสวรรค์แล้ว เราจะทำความสะอาดใช่ไหม กระถางธูปที่เราไหว้มาตลอดทั้งปีเนี่ย มาดามคิดว่าขี้ธูปต้องเยอะมากๆแน่เลย เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำความสะอาดเนี่ย เราก็จะเอาขี้ธูปเนี่ยมาร่อน ร่อนจนเหลือแต่แบบขี้ธูปจริงๆ ที่ไม่ได้มีแบบสิ่งแปลกปลอมอย่างอื่น มีแต่ขี้ธูป ถ้าสมมติว่าเราเหลือแต่ขี้ธูปจริงๆ แล้วใส่เข้าไปในกระถางธูปแล้วถ้าเกิดมันน้อย มันไม่เต็ม เราสามารถใส่ทรายเข้าไปได้นะคะ เราใส่ทรายเข้าไปก่อน แล้วก็ ใส่ขี้ธูปตามเข้าไปนะคะ ถ้าสมมติว่าขี้ธูปมันน้อยนะ หรือบางบ้านก็ใส่ข้าวสาร แต่ว่าข้าวสารบางทีแบบปักธูปมันอะไรค่อนข้างลำบาก เพราะฉะนั้นใส่ทรายแล้วก็ใส่ขี้ธูปที่เหลือที่เราร่อนแล้วอะค่ะ ของปีที่แล้วใส่ทับเข้าไปด้านบนนะคะ ก็ถือว่าไม่ผิด มีฐานที่วางตีไม่ใช้แล้วต้องทำอะไรคะ ก็เอาไปถวายที่วัดก็ได้เนาะ ฐานตีจูถ้าเราไม่ใช้แล้ว ฐานตีจูไม่ควรเกิน10เซนนะคะ และควรทำจากไม้นะคะ ไม่ควรเป็นหินอ่อนหรือเป็นปูนนะคะ ตั้งน้ำเต้าต้องดูเวลาดีไหมคะ การติดตั้งน้ำเต้านะคะ เวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นติดตั้งได้ทุกวันนะคะ กระจกหลัง 1 ทุ่มคนปีวอกห้ามติดนะคะ